สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมเวลากลางคืนเนี่ยมันถึงดูมีความหมายพิเศษในหลาย ๆ ความเชื่อ วันนี้นะคะเราลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะ โดยหยิบมุมมองจากหนังสือโอ้ลูกรักของท่านอิหม่ามฆอซาลี ที่พูดถึงเอ่อความรุ่งโรจน์ของคนที่ตื่นในยามวิกาล น่าสนใจนะคะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญของการตื่นตอนที่คนอื่นเขากำลังหลับกัน แล้วทำไมการอิบาดัตหรือการภักดีตอนกลางคืนเนี่ยถึงถูกเน้นย้ำเป็นพิเศษ
ครับ เป็นประเด็นที่ เอ่อต้องบอกว่าลึกซึ้งมากนะครับ เพราะท่านอิหม่ามฆอซาลีเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ความรู้เฉยๆ แต่ท่านกระตุ้นให้เราปฏิบัติด้วย คือท่านชี้เลยว่าความรู้เนี่ยต้องมาคู่กับการกระทำเสมอ โดยเฉพาะการปฏิบัติในยามค่ำคืน ซึ่งมันมีบรรยากาศมีความสำคัญที่เอ่อแตกต่างออกไป เป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ทรงเรียกร้องแบบว่า เฉพาะเจาะจงเลยครับ
ในเนื้อหาที่ท่านอิหม่ามพูดถึงนี่คือ มีการประกาศก้องของอัลลอฮ์ในยามราตรีใช่ไหมคะ ใจความก็จะประมาณว่ามีใครบ้างไหมที่อยากจะวิงวอน มีใครบ้างไหมที่ต้องการลุแก่โทษ แล้วก็มีใครบ้างไหมที่อยากขออภัยโทษ ฟังดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบเปิดรับคำขอเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาเงียบๆนะครับ แต่มันเป็นช่วงเวลาแห่งความเมตตาที่เปิดกว้างจริง ๆ ซึ่งการเรียกร้องนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการปฏิบัติที่สำคัญมากๆสองอย่าง อย่างแรกก็คือการละหมาดตะฮัจญุด อันนี้คือการละหมาดภาคสมัครใจตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็อีกอย่างคืออิสติกฟาร์หรือการขออภัยโทษอย่างจริงจัง โดยเฉพาะช่วงที่เรียกว่าอัสฮาร์คือช่วงก่อนรุ่งสางนิดๆนะครับ ที่เชื่อกันว่าการวิงวอนในช่วงนี้จะถูกตอบรับเป็นพิเศษ ซึ่งอัลกุรอานเองก็กล่าวถึงคุณค่าของคนที่ทำแบบนี้ไว้หลายที่เลยครับ
อ๋อเหรอคะ มีตัวอย่างในอัลกุรอานที่ชัดๆไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีครับชัดเจนเลย อย่างในซูเราะห์อัสซาริยาตอายะที่ สิบเจ็ด ก็พูดถึงคุณลักษณะของผู้ยำเกรงว่า เขาเหล่านั้นนอนเพียงเล็กน้อยยามราตรี แล้วก็ต่อด้วยอายะ สิบแปด เลยว่า และในยามใกล้รุ่งอรุณ เขาเหล่านั้นได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ หรือในซูเราะห์อัลอิสรออายะ เจ็ดสิบเก้า ก็ส่งเสริมว่า และในยามราตรี สู่เจ้าจงละหมาดตะฮัจญุด เพราะเป็นอิบาดะห์ที่เพิ่มพูนแก่สู่เจ้า หรืออีกที่ในซูเราะห์อาลีอิมรอน อายะ สิบเจ็ด ก็ยกย่องบรรดาผู้ที่ขออภัยโทษยามใกล้รุ่งอรุณ คือจะเห็นได้เลยว่า อัลกุรอานเนี่ยให้ความสำคัญกับช่วงเวลานี้มากๆครับ
โห ชัดเจนมากค่ะ แล้วนอกจากอัลกุรอานนี่ มีเรื่องเล่าจากท่านนบีที่สะท้อนเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีเรื่องหนึ่งที่น่าประทับใจมากครับ คือมีครั้งหนึ่ง มีคนพูดถึงท่านอับดุลลอฮ์บุตรท่านอุมาร ต่อหน้าท่านนบี ท่านนบีก็ตรัสชมเลยนะครับว่า สุภาพบุรุษที่ดีเด่นก็คือเขาแหละด้วยเหตุที่เขาละหมาดในยามราตรี โอ้โห นี่เป็นการชี้ชัดๆเลยนะครับว่า การละหมาดยามค่ำคืนเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่แบบน่ายกย่องมากๆ
แสดงว่าในมุมมองนี้การนอนเยอะๆตอนกลางคืนอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีคำเตือนจากท่านนบีด้วยเหมือนกันนะครับ ท่านเคยกล่าวไว้ประมาณว่า เธออย่านอนในเวลากลางคืนให้มาก เพราะการนอนมากในยามค่ำคืนนั้นให้เกิดความยากจนในวันกิยามะห์ซึ่งคำว่าความยากจนตรงนี้เนี่ย นักวิชาการก็อธิบายว่าอาจจะหมายถึงความขาดแคลนทางด้านจิตวิญญาณ หรือหมายถึงการพลาดโอกาสดีๆ ที่จะสะสมความดีในช่วงเวลาพิเศษแบบนี้ไปนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็แสดงว่าการตื่นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องฝืนความง่วงนะคะ แต่การแสวงหาความโปรดปรานจากอัลเลาะห์โดยตรงเลย
ถูกต้องเลยครับ มีหะดีษหนึ่งกล่าวถึงสามเสียงที่อัลลอฮ์ทรงรักเป็นพิเศษเลยนะครับ คือหนึ่งเสียงไก่ขัน เอ่อซึ่งมันปลุกให้เราตื่นนะครับสองเสียงของคนที่อ่านอัลกุรอาน และสามเสียงของคนที่กำลังขออภัยโทษในยามดึก หรือทำอิสติฆฟาร์ ทั้งสามเสียงนี้จริงๆแล้วมันเกี่ยวพันกับการตื่นตัว การรำลึกถึงพระองค์ แล้วก็การสำนึกผิดในช่วงเวลาพิเศษนี้ทั้งนั้นเลยครับ
มีคำเปรียบเปรยที่ สวยงามมากๆจากท่านซุฟิยานุสาวรีด้วยนะคะ ท่านเป็นนักวิชาการยุคแรกๆ ท่านบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงบันดาลให้มีลมที่พัดในยามดึก ซึ่งลมนี้แหละค่ะ ที่จะนำพาการซิกิรุลเลาะห์คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็อิสติกฟาร์การขออภัยโทษขึ้นไปสู่พระองค์ หูฟังแล้วเห็นภาพเลยเหมือนกับว่าการกระทำของเราในช่วงนั้นมันมันส่งตรงไปถึงเลย
ใช่ครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างเรากับพระเจ้าได้ชัดเจนมาก ท่านยังเล่าอีกนะครับ ถึงเรื่องผู้ประกาศจากฟากฟ้าที่จะส่งเสียงเรียกตอนกลางคืนเป็นขั้นๆเลย คือเริ่มจากเรียกคนที่อยากทำอิบาดัตทั่วๆไปก่อน พอตกดึกหน่อยก็เรียกคนที่มีความจงรักภักดีเป็นพิเศษ แล้วพอใกล้รุ่งเช้าก็จะเรียกหาผู้ที่ต้องการขออภัยโทษโดยเฉพาะ ซึ่งมันตรงกันข้ามเลยนะครับกับคนที่หลับยาวไปเลย หรือที่ท่านเรียกว่าผู้เลินเล่อที่แบบตื่นมาตอนเช้าเหมือนคนที่เพิ่งฟื้นจากหลุมฝังศพยังไงอย่างนั้นเลยครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วการนอนหลับตลอดคืนนี่กลายเป็นว่าเราพลาดโอกาสสำคัญมากๆไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เหมือนกับคำสอนของท่านลุกมานุนฮะคีมที่ท่านเตือนลูกชายไว้นะครับว่า โอ้ลูกรักอย่าเพิ่งให้ไก่ฉลาดกว่าเจ้า ซึ่งมันจะขันปลุกในขณะที่เจ้ากำลังนอนหลับสนิท เหมือนการกระตุ้นเตือนว่าขนาดสัตว์มันยังรู้เวลาอันควรเลย แล้วเราที่มีสติปัญญาเนี่ยจะปล่อยผ่านไปได้ยังไง ยังมีบทกวีด้วยนะครับ ที่แสดงถึงความละอายของคนที่นอนหลับอุตุ ในขณะที่แบบแม้แต่นกพิราบมันยังส่งเสียงคร่ำครวญถึงพระเจ้าในยามค่ำคืนเลยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ หัวใจสำคัญที่ท่านอิหม่ามฆอซาลีอยากจะสื่อก็คือ การใช้เวลายามค่ำคืน โดยเฉพาะช่วงใกล้ๆรุ่งเช้านี่แหละค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาทองคำเลยสำหรับการสร้างความใกล้ชิดกับพระเจ้า การกลับไปทบทวนตัวเอง ขออภัยในสิ่งผิดพลาด แล้วก็การยกระดับจิตวิญญาณของเราใช่ไหมคะ
เหล่านี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อได้น่าสนใจมากนะครับ คือในขณะที่ธรรมชาติรอบตัวเราอย่างไก่ที่มันขันตรงเวลา หรือนกที่ส่งเสียงในยามวิกาลมันเหมือนเป็นการแสดงออกถึงการตื่นตัว หรือการรำลึกถึงพระผู้สร้างตามสัญชาตญาณของมัน แล้วอะไรกันนะ คือสิ่งที่อาจจะขวางกั้นมนุษย์เรา ให้เราอาจจะละเลยไปหรือว่าไม่สามารถแสวงหาความเชื่อมโยงที่แสนพิเศษนี้ได้ในช่วงเวลาเดียวกัน อันนี้เป็นคำถามที่ เอ่อท้าทายให้เรากลับไปลองพิจารณาดูนะครับ ถึงการจัดลำดับความสำคัญในชีวิต แล้วก็แก่นแท้ของการอุทิศตนของเราจริง ๆ ในแต่ละวันครับ